สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทางด้านของdeckprofile นะครับ นี่ก็ได้เป็นทางด้านของพรีเมียมมันบ้างนะ ก็ มันอาจจะดูย้อนยุคไปนิดนึงอ่ะไม่นิดอะเฮียตั้งแต่ภาคเปิดมานะก็คือด้านของในเมนพรีเมียมนะครับ นี่ก็จะเป็น list ที่เรียกว่าวิจัยมาระดับหนึ่งนะครับคือนานเหมือนกันกว่าจะได้ list ที่เรียกว่าลงตัวสำหรับตัวผมนะเพื่อนๆสามารถที่จะไปแก้ list นี้ได้ก่อนเลยบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับ ก็จะเป็น list Dimension Police ที่ใช้ ride line Enigman นั่นคือ Flow Ripple แล้วก็ Wave นะครับในการที่จะเล่นเนาะคือข้อดีอย่างเงี้ยที่หามาคือ 1 เลยนะครับมันค่อนข้างที่จะสร้างพื้นที่ตัวเล่นใน deck ดาวให้ได้เยอะขึ้นนะเพราะว่าการที่เรามี Enigman Flow เป็นตัวเริ่มเนี่ยความสามารถของมันก็คือถ้าเราถูก ride ทับโดย Ripple นะครับเราได้search Enigman Wave ขึ้นมือได้นั่นเอง เพราะงั้นนะครับ list นี้จะเป็น list ที่พอเรา ride ทุกฐานเนี่ยเราจะมีการันตีว่าเกรด2ของเราเนี่ยจะ มีขึ้นมือแน่นอนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับด้วยความที่ว่า deck นี้เป็น deckprofile และไป test มาแล้วนะครับ deck นี้ไปเล่นมาคนตกใจนะครับ เพราะว่าผมใส่เกรด2 1ใบจริงๆนะผมกาง list ได้เห็นเลยว่าผมใส่เนี่ย ใบเดียวนะครับ ผมไม่ใส่เลเจนผมไม่ใส่ตัวอื่นนะผมใส่แค่นี้จริง ๆนะครับ เพราะงั้น ถ้าเรื่องของมันนะครับ deck นี้จะเป็น deck ที่เวอร์นะครับ เพราะว่าตัวเรื่องของมันเนี่ยถ้าบอกว่าขอวัดเกรด3เกรด3เนี่ย พอๆกับ trigger เลยนะครับแล้วก็ได้มีตัวเกรด1มาเสริมทับให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะ ก็ได้เป็น deck ที่เน้นเกรด3เน้นเกรด1เข้าไปเยอะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าข้อดีของมันก็มีเหมือนกันแต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับก็คือข้อเสียมันเนี่ยก็คือขาเล่นตอนต้นเกมเนี่ยถ้ายื้อไม่ได้จริงที่แพ้เลยนั่นเองนะเพราะงั้นจะเป็นหนึ่ง deck ที่เรียกได้ว่าถ้าได้เล่นเนี่ยสนุกแน่นอนสำหรับชาวไดเมนนะหาของเก่าเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่ารับรองว่าถ้าหาได้เนี่ยมันจะเป็น deck ที่สนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับ ก็ เริ่มกันที่เกรด0ก่อนเลยนะครับ ก็ตัวเริ่มเนี่ยเป็นทางด้านของ Enigman Flow นะครับ ก็บอกว่าเมื่อถึงครับ The Ripple นะครับจะหาการ์ดที่ชื่อ Enigman Wave หนึ่งไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือนะครับผมก็ได้เป็นตัวที่เอาไว้search Wave นะ trigger deck นี้นะครับก็จะเป็น cri 4 draw 4 stand 3 heal 4แล้วก็ over 1นะครับ ก็ได้เป็น cri ทิ้ง stride ครับ4ใบ over trigger นะครับหรือ Edo Brave นะครับหนึ่งใบที่เป็นแบบ SP นะครับก็ได้ช่องช่องหนึ่งมาเขาส่งให้พวกผมประมูลมาครับแล้วก็ stand ประกาศนะครับ บอกว่า Burst นะครับนำตัวเองเข้า soul ถ้า vanguard มี power 35,000สูงกว่านะครับก็ ถ้า vanguard power 20,000ได้จั่วมีพลัง35,000สูงกว่า skill ก็คือ G ไป2เนาะก็เช็ค3 soul blast 1ประกาศได้ที่เป็น PG นะครับง่ายๆเลย แล้วก็ใส่เป็น PG นะครับ4ใบแล้วก็เป็น heal 4ใบนะครับ ก็จะเป็น trigger 16 ใบบวกตัวเริ่มก็เป็น 17 ใบนั่นเองนะครับผม ในส่วนของเกรด 1 นะ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก <coughs> โทษทีนะครับพอดีช่วงนี้เป็นหวัด ก็เริ่มเป็นนั่นจ้ะต่อ Enigman Ripple Ripple บอกว่าถ้ามี Flow อยู่ใน soul นะครับจะบวก 2,000 อันนี้มีแค่ skill แค่นี้เลย ไม่ได้ใส่อะไรมาเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าของหลายๆนั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้แทน Ripple ได้ก็คือเรื่องของ Enigman สคอลนะครับบอกว่า ช่อง van ช่อง soul ตัวเองนะเป็นริบเบิลด้วยเองนะครับเพราะงั้นถ้าเราไม่มีริบเบิลในมือเราจะมีเจ้าสคอลมาแทนได้เองนะเพราะงั้น2ใบนี้ควรมีนะครับเพื่อนๆควรลดหย่อนตรงไหนก็ได้แต่ผมว่าส่วนตัวว่าที่ test มาเนี่ยริบเบิลนะครับควรที่จะใส่4นะเพราะว่าอย่างน้อยมันยืม 8,000 ได้นะครับ ก็ใส่เป็นอันนี้ลายๆ7ใบนะครับแล้วก็ใส่เป็นด้านของ ไดโกเบอร์2ตัวบอกว่าเมื่อสนามทำ rest ตัวเองจิ้ม vanguard บวกหมื่นได้แล้วก็จิ้มถ้าเป็นเกรด3 stand ตัวเองก็ได้มีผลที่ใส่มาอยู่เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงแล้วกัน แล้วก็เราเป็นด้านของ ไดเบฟ4ตัวบอกว่า soul blast 1จิ้ม vanguard เราบวก 5,000 เนาะแล้วก็5 vanguard ตี crit เข้า soul จั่วได้ แล้วก็ใส่เป็นรอเร็วนะครับซึ่งใส่2แบบเลยก็คือรอเร็วเก่านะครับบอกว่าเมื่อ vanguard โจมตีคิดนะครับเรียกการ์ด4ตัว stand vanguard ได้นั่นเองนะครับอะไรไม่ลบด้วยนะอันนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็ใส่เป็นหน้าของรอเร็วเก่านะครับบอกว่าเรียกการ์ดของเรา4ตัวนะครับ buff vanguard พลังเพิ่มขึ้น2เท่าบวกอีก1 critical ให้ vanguard จนจบ turn นะครับก็จะเป็น1ตัวที่ไว้ปรับ power ให้แรงควายแล้ว vanguard นั่นเองนะครับผมก็อันนี้จะเป็นท่านของเกรด1ใส่ทั้งหมด17ใบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนเกรด2นะครับมีแค่ตัวเดียวก็คือด้านของ Element Wave นะครับจริงๆนะใส่แค่นี้จริงๆนะ แล้วก็ skill ว่าถ้าเรามีริบเบิลใน soul บวก power 2 1,000 ตลอดแล้วก็เมื่อเริ่มต้น attack step ก็คือเริ่มต้นการโจมตีนะครับถ้ามี power 14,000มากกว่าก็สามารถครับเมื่อโจมตี hit vanguard จั่วการ์ด1ใบนะครับก็จะเป็นหนึ่งตัวที่เอาไว้ขู่ตีฮิตได้นั่นเองนะครับถ้าเล่นคู่ combo รอเร็วเนี่ยก็จะเป็นว่าพอ van ตี14,000ถ้ามันคิดเนี่ยมันได้จั่วนะครับแล้วก็เล่นคู่ไดเบฟเนี่ยมันก็หวังฮิตจั่วได้อยู่แล้วล่ะเนาะก็จะเป็นหนึ่งท่าที่เรียกว่าใส่คู่กับรอเร็วเก่าเนี่ยหวังผลต้นเกมได้ดีพอสมควรเลยนะครับก็เลยใส่ไว้ใบเดียวนะครับเพราะว่าเป็นหลายๆคราวนี้ เกรด3เนี่ยเยอะหน่อยนะครับก็เริ่มกันที่ทางด้านของหน้า van นะจะใส่เป็นทางด้านของไดไนเนอร์นะครับ4ตัวเนาะก็เป็นตัวยืนฐานหลักนะครับก็เกรด3เราชิวบวกหมื่นนะตลอดเวลาแล้วก็เทค van ECT บาโซ top 7หาการ์ด normal หนึ่งใบขึ้นมือให้เกรด3ก็ buff 20,000บวก1 cri ได้ก็จะเป็น1ตัวที่เอาไว้เล่นเป็นทำ van ฐานหลักนะครับข้อเสียของ deck นี้ถึงอันที่เห็นได้ชัดคือไม่ได้การันตี ride ไดไนเนอร์เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เพื่ออาสามา เพราะมันไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องไปใส่เยอะขนาดเพราะว่าเราเอาพื้นที่ไปเล่นตัวอื่นเพื่อเหตุผลอื่นนั่นเองนะเพราะงั้นเลยไม่ได้ใส่เพื่ออาสามา แล้วก็ตัวหนึ่งก็เป็นไนโซลัสนะ ไนโซลัสนี่บอกว่าถ้า vanguard เรามี power 35,000 สูงกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่เจ้านี่โจมตีก็ blast หนึ่งเข้า soul บวกหมื่นบวกได้ van ได้นะก็คู่กับแกมลอดนะครับ แล้วก็เป็นไดอาร์มนะไดอาร์มบอกว่าลงมานะถ้าอีกฝั่งมีมือ10ใบมากกว่าก็มา power ไป 30,000 ได้เลยแถวหน้า3ตัวแล้วก็ใส่เป็นหน้าของ XC นะ X Silver นะครับท่าที XC ตัวหนึ่ง Silver บอกว่า ถ้ามันกัดมี power 30,000 สูงกว่านะครับเจ้านี่บวกพลัง 5,000 บวกคิด1นะก็เป็นตัวที่เอาไว้เป็นตัวตีที่เก่งมากๆ1ตัวเลยก็ใส่เต็มไว้2ใบนะเพราะ deck นี้มันหาได้อยู่แล้วนี่เองนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งใส่เป็นของแปลกๆหน่อยนะคือด้านของ หัวหน้าหน่วยต่อสู้เกรดิโอเกรดิโอบอกว่าช่อง van และ rear นะครับเมื่อประกาศคุณถูกโจมตีจ่าย1 soul blast เคลื่อนย้าย rear guard คุณไม่เกิน2ใบไปช่องการ์ดได้แปลว่าเจ้าเนี่ยสามารถที่จะ เล่น combo กับจิโอมากัสได้จิโอมากัสเนี่ยเวลาเล่นของมันต้องการเกรด3อยู่บนสนามให้ได้เยอะนะครับเพื่อกดดันอีกฝั่งด้วยการใช้คีเพราะงั้นถ้าเรามีเจ้านี่นะครับเราสามารถแก้ไขจุดเสียที่ว่าเรา call เกรด3ไว้ด้านหลังได้นั่นเองนะสามารถที่จะโยกจ่าย1 soul blast โยกเกรด3 2ใบไปการ์ดได้นั่นเองนะเป็นการประหยัดมือที่ดีมากๆเลยนั่นเองก็ใส่ไว้2ใบนะครับ เกรด3นี้ก็ใส่8 11ใส่15ใบพอกับ trigger เลยเยอะมาก เดี๋ยวรอฮิวเกรด3มาก่อนเกรด3น่าเป็น20ใบแน่นอนนะครับอย่ามาอัปเดตให้ทีนึงแล้วก็ G Zone นะครับก็ แน่นอนครับตัว keyword หลักของ deck อย่าง Geomagus นี่ก็ใส่สีเหมือนเดิมนะก็ บอกว่า คอนนะครับ G Zone ถ้าเกรด4เกรด3ของเราที่เป็นช่อง rear guard เนี่ยจะได้power บวก 5,000 shield บวก 5,000 stack ได้นะครับแล้วก็มีความสามารถจะเซฟจากนั้นเมื่อโจมตีบ้าน1 G Zone top 7 call การ์ดไม่เกิน2ใบไอ call 2ใบลงช่อง rear นะครับสกองการ์ดแล้วก็บวกคีตามเกรด3ที่ call ลงมาไอเกรด3ที่อยู่บนสนามมันจบการต่อสู้นั่นเองนะก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ตีแรงควายช่วงต้นเกมและเล่นคู่กับเจ้าเกรด3ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเรา call เกรด3ไว้3ตัวแถวหลังอะไรเงี้ยพอแบนเราถูกตีสามารถโยกเกรด3ไปการ์ดได้เลยนั่นเองนะครับ คราวนี้ต่อไปก็จะเป็นตัวนึงก็คือนั่นของ X g a m l o t นะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวตีปิด สำคัญสำหรับเล็กนะครับถ้าเมื่อตีบ้านหนึ่งในโซน power 40,000 บวก1ได้จบไป turn power ถึง 80,000 ก็ลุกได้นั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่เก่งแล้วก็ได้บวก 10,000 ตาม G zone นะครับแล้วก็ใส่เป็นหน้าของ Exceed นะ Exceed เนี่ยบอกว่า rest rear guard เรา อย่างนี้โซนครับ rest rear guard ของเรากี่ใบก็ได้นะครับไม่เกิน5เนาะก็ ต่อที่ rest จิ้ม1ตัว ก็ตัวที่จิ้มกับตัวใบเนี่ยบวก power 4,000 นะครับแล้วก็ เมื่อตีคลิกมี power 35,000 สูงกว่าโจหนึ่งถ้ามี power 40,000 สูงกว่านะครับจะเลือก rear guard มา stand ได้นี่นะก็เล่นคู่รอเร็วได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวก็คือ X Rose X Rose บอกว่าเมื่อโจมตีคิดนะครับถ้ามี power 37 สูงกว่านะครับโจหนึ่งใบแล้วก็เลือกคู่แข่งเนี่ยเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบนะเอาไว้เล่นวางผลเล็กน้อยไม่มีอะไรแล้วก็ใส่เป็น Final ใน Max XD นะครับติดไว้1ใบนะบอกว่าเมื่อโจมตียังไงอีโซนนะนำ rear guard ที่ rest อยู่ของเราใบก็ได้เข้า soul ทุกใบเข้า soul นะครับแล้วก็ top 7ใบนะครับ call การ์ดในนั้นไม่เกิน G zone นะครับทุกๆ1ใบโดยเรียงลำดับจากพลังมากสุดนะครับไปหาน้อยสุดจากนั้นนะครับนำ rear guard ถ้าเรา call เรียกว่าถ้าเรา rear guard 4ตัวเข้า soul ด้วยความสามารถของตัวมันเองนะครับจะได้บวก power 10,000คีทุกตัวที่ call ลงมาในสนามตอนนั้นนั่นเองนะครับก็ได้เป็นตัวที่เอาไว้ buff พลังโง่ๆเฉยๆไม่มีอะไรเลยแล้วก็ใส่เป็นท่านของเอเทเกอร์หนึ่งตัวเป็นตัวปิดสุดท้ายที่โคตรแข็งแกร่งนะครับบอกว่าไม่โจมตีนะครับหงายโซนคุณหนึ่งใบนะครับ เมื่อถ้าหงายเนาะก็จะบวก 4,000 ตาม power G ตาม G zone อยู่นะครับถ้า power ของมันถึง 45,000 นะครับจะได้บวก1ขีดด้วยนั่นเองนะเป็นตัวที่เอาไว้ตีปิดตอนท้ายเกมนะครับใครมี GBA สามารถใส่ GBA ได้นะครับแต่ list นี้ผมไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เพราะว่าตัวขาแถวหลังไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็จีการ์ดนะก็ได้เป็นจีไงจี1ใบนะครับบอกว่าเมื่อในการสู้ที่มันกลับแข่งโจมตีไงยีโซน1ใบนะครับจะบวก power ชิวมันตอนเล็กกลางเราลงสนามเนี่ยเท่าชิวเปล่าๆของโจนี่คือพลัง30,000สูงกว่านะครับ จะได้หงาย dam soul charge dam ตัวหนึ่งใบที่คืนคอนั่นเองครับแล้วก็ใส่เป็นซิลนะครับซิลว่าเมื่อสนามครับ soul blast 1นะครับถ้าเลือกยืนของคู่แข่ง1ใบนะครับบวกลบ5,000จนจบการต่อสู้นะครับแล้วก็ถ้าใน damage zone เรามีมากกว่าหรือเท่ากับนะครับของอีกฝั่งนะเขาได้ใบจ่ายหนึ่ง counter blast ครับเพื่อเลือกประกาศเราบวก5,000จบ turn นั่นเองก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ยืนหานอก turn ได้นะครับแล้วก็เป็นเอ็กคาดิวูบอกว่าถ้าไอ้ฝั่งมีตีมา power 30,000สูงกว่านะครับสามารถ บวกหมื่นได้แล้วก็สามารถที่มือหนึ่งใบได้นะครับที่มันกากบวก4,000จนจบ turn ก็อันนี้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่แต่เอามาใช้เป็นชิว35,000ไอ25,000ได้แล้วก็2ใบท้ายก็ใส่เป็นหน้าของ Geo Fight บอกว่าได้หนึ่ง soul blast ครับ เมื่อเข้าช่องการ์ดนะครับถ้า แล้วก็สู้ครับต้อง soul blast การ์ดไป5,000สูงกว่าแล้วบวกชิว10,000แล้วก็ถ้า turn นี้เราเคยมีการเข้าสู่ damage zone นะครับจะบวก5,000ด้วยก็จะเป็นชิว30,000นั่นเองนะครับก็นี่เป็นหน้าตาของ G Zone นะครับก็ใส่ประมาณนี้ basic พื้นฐานนะไม่ก็ที่ผมไปหาฟาร์มได้จากการที่ไปเซรังสิตก็คือพวก G การ์ดนั่นแหละครับแล้วก็ตัวนี้นะเพราะว่ามันต้องการที่จะใช้จริงๆนะครับก็โอเคส่วนวิธีเล่นกันเลยนะวิธีเล่นนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เป็นละลายให้ถูกต้องนะครับก็จะเป็นนี้ ตอกปุ๊บเราก็ ride โฟลงไปปึ้ง คราวนี้เนี่ยถ้า หาเรียกว่าถ้าหากินต้นเกมแล้วกันนะครับก็ถ้าอยากให้มันมีประสิทธิภาพนะครับก็ได้เป็นอย่างนี้ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เนาะ ก็จะยืนแวมมันโฟล์ครับเพราะต้องมีเกณฑ์หนึ่งสนามส่วนสนาม4ใบอยู่แล้วกรณีมันฟุกนะครับก็ใช้ซีของไนเบครับโซบาหนึ่ง ออกไป ที่มันกลับมา5,000ตอนนี้เวฟเนี่ยมีพลัง14,000แล้วพอเวฟตีถ้าตีคิดจะได้จั่วเพราะงั้นเอาเวฟตี เสร็จสมมุติว่าตีคิดเนี่ยสามารถจะจั่วการ์ดแล้วก็ stand ขึ้นมาจากเทคเราเร็ว จากนั้นหวังผลเอาไดเบฟเข้า soul เพื่อจั่วได้จากนั้นเอา van ตี14,000เห็นปะถ้ามันจะเป็นภาพ basic ประมาณนี้ก็คือเป็นท่าที่เอาไว้เล่นคู่กับเวฟซึ่งไดเบฟกับเวฟเนี่ยมี combo กันก็คือถ้าเราใช้ไดเบฟ soul blast ตัวเริ่มออกเวฟจะยืมพลังที่14,000พอดีในช่วง battle phase เพราะงั้นพอเราไม่มีเราเร็วเล่นคู่แค่นี้ก็ตีอยู่ที่มีตัวนี้และลายบวก1,000จะเป็น10,000บวก15,000เป็น10,000บวก5,000เป็น15,000บวกตัว boost เป็น23,000ตี van ถ้าเขาจะกิน1ขอ20,000เพื่อได้1ถ้าตีคิดได้จด2ใบจาก van จากไดเวฟ เห็นปะ ค่อนข้างเล่นได้ดีหรือถ้าเล่นคู่กับท่ารอเร็วก็คือมันขับกาด ก็ van ตี hit ก็ได้จั่วเหมือนกันและ hit van ลุกด้วยสมมุติตีฮิตได้จั่วรอเร็วสั่ง rest 4ตัว van ลุกดังนั้นไดเบฟ van ตี hit เข้า soul จั่ว แล้วก็ van ตีอีกรอบหนึ่งได้ เพื่อหวังหนึ่งได้ถ้าตีฮิตก็ได้จั่วอีกใบหนึ่งก็เป็นมือ เรียกว่าหนึ่งใบจาก life จากจัว แล้วก็เป็นมือ5ใบที่ได้มาฟรีนะครับค่อนข้างที่จะคมกับการปูบอร์ดแต่ว่า combo นี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าเราเรียกเก่าใส่ใบเดียวไม่ได้หวังผลมากขนาดนั้นถ้ามีให้เล่นก็ดีไม่มีก็ไม่ได้แย่นั่นเองนะก็ อันนี้ก็เป็นทางด้านของdeckprofile Enigman นะครับ ซึ่งมันเป็น deck ที่เรียกได้ว่าเล่นสนุกนะครับเป็น deck หนึ่งใน deck ที่เรียกว่าไปเทมาแล้ว สนุกที่สุดตั้งแต่ทำไดเมนพรีเมียมมาเลย เพราะว่าถ้าเล่นมันเยอะดีนะครับปกติผมจัดไดเมนจะจัดแบบขาบุกมีขารับ ให้ตัวเองเล่นง่ายขึ้นที่สุดนะครับ แต่ว่า deck นี้แม่งเล่นยาก แต่ว่าแม่งเล่นสุดแม่งเล่นสนุกสัสเลย ก็คือเป็น deck ที่ all in เก3 all in เก1ให้มีตัวเล่นเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มตามไปนั่นเองก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอเดคซื้อเข้ามาอย่าอัปเดต list ให้ deck ต่อไปจะเป็น deck jump ไดไอ jump ride ของในเมนพรีเมียมนะครับผมก็ไปฟาร์มของจนได้ของมาระดับหนึ่งนะเดี๋ยวขาดไม่กี่ใบจริงๆกันแหละถามว่าได้ใช้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เนาะก็ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเสียงอุดเอือดเรียกว่าขึ้นจมูกอย่างนี้ก็ขอโทษด้วยเพราะเป็นหวัดอยู่นะจ๊ะก็ไว้เจอคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย